ถึงอีกแล้ว
นี่ก็ดึกมากแล้ว เช่นนั้นสวีหลานท่านกลับเรือนเถอะ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ คงทำได้แค่นี้แล้ว
เช่นนั้น ข้ากลับจวนก่อน
อืม คิดถึงแล้ว
ครั้งหน้าถ้าข้าเจอเจ้าอีก ข้าจะเสียบเจ้าให้เป็นถังหูลูก
รบกวนแล้ว ซือมู่ ข้าจะไปส่งเจ้าข้านอนกลางวันตอนนี้ยังไม่ง่วงเลยรอด้วย
โถ่เอ้ย ท่านเบามือหน่อยไม่ได้เหรออาสะใภ้เพิ่งให้ช่างทำเสร็จหมาดๆยังไม่ได้ชื่นชมให้หนำใจเลยก็ถูกท่านทำพังแล้ว
อย่าขัดอารมณ์กำลังขึ้น เลิกพูดมากซะ ข้าจะชดใช้ให้แล้วกัน
นี่ เหตุใดถึงก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
ข้าเจอกับหมายเลข4นะสิ
หมายเลข4เหรอ
อืม
ข้าเอง
ฮะ เอ้า สหายชู เหตุใดท่านถึงมีสภาพเช่นนี้
ถูกคนค้อยามตามล่า
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เรื่องมันยาว ทั้งหมดเป็นเพราะหมายเลข2
ข้ามีความแค้นลึกซึ้งกับสำนักของเขาไม่อาจอยู่ร่วมโลกเสียดายที่ยังกำจัดเขาไม่ได้ คราวนี้โชคดีที่เขาหนีรอดไปได้ถ้าคราวหน้าข้าเจอเขาอีก ดูซิว่าข้าจะทุบจนเขาต้องร้องขอชีวิตร้องหาพ่อหาแม่ โอ้ เกิดแต่กับข้า จบบริบูรณ์แล้ว ข้าบอกเรื่องศิษย์พี่ของข้าให้เขาฟัง ข้าควรจะทำยังไงดี
เฮ้ย แล้วข้าควรทำยังไงอะ
เหตุใดถึงพูดมากนะ
ก็ท่านมาบ้านข้าไม่ทำร้ายคนในบ้านก็ทำร้ายข้าวของในบ้านจะให้ข้าอธิบายยังไง
มาข้าไม่ใช่หอกมาสู้กันมาเลย
เอ๊ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนอย่าไปไหนนะ
โชคดี ที่ไม่ได้พูดเรื่องของอาจารย์มากเกินไป
ช่วง2 วันนี้ก็พักที่บ้านของข้าก่อนเถอะ
ก็ดี หัวหน้าจินหลวงคนนั้นยากที่จะรับมือ เรื่องนี้เกรงว่าจะเหมือนเหยียบรังแตน ถ้าท่านเว่ยมาเอาความทางอาจารย์ไม่รู้จะตอบกลับไปอย่างไร
บางทีอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากพี่ใหญ่หมายเลข3เขาเป็นคนค้อยาม
ท่านหมายถึงสุยชีอันเหรอ
ใช่
สุยชีอันสุยชีอันมีเรื่องต้องการพบเจ้ารีบตอบกลับรีบตอบกลับ
ใครอะ
ไม่มีอะไร ต่อกันเถอะ เส้นทางราชการของบุคคลนี้ชัดเจนสู้หางถูกเขาทำให้เดือดร้อนจนต้องถูกจัดการไปเพราะเรื่องบางอย่างดังนั้นขอเพียงสืบหาตัวตนของคนผู้นี้ได้ก็จะล่วงรู้ความลับเบื้องหลังการตายของซูหางได้
แล้วคนผู้นี้คือใครกันแน่
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่คาดเดาว่าเรื่องที่ทำให้เขาพ่ายแพ้และพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงบางทีอาจจะเกี่ยวกับสิ่งนี้
สมบัติ ลับ
พื้นที่ว่างทั้งหมดนี้นะ อาจจะเป็นชื่อเดียวกัน แต่แปลกที่ว่า ข้าและบุคคลนี้เป็นข้าราชการร่วมกัน แต่กลับจำไม่ได้เลยว่ามีบุคคลเช่นนี้อยู่ ตอนนั้น ข้าเป็นผู้ดูแลกรมขุนนาง เรื่องสำคัญอันดับแรกก็คือตรวจสอบเอกสารเก่าในแต่ละปีดังนั้นข้าจึงไม่ยอมแพ้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เริ่มสืบตามลำดับของเหตุการณ์สุดท้ายก็พบจริง
ราชศกหยวนจิงปีที่17
ๆถูกต้องครั้งสุดท้ายที่มีช่องว่างในเอกสารคือรัชศกหยวนจิงปีที่17ข้าได้อ่านประวัติศาสตร์อย่างละเอียดรวบรวมข้อมูลจากจดหมายสุดท้ายข้าพบข้อความลับใน ครั้งเอกสารสำคัญของศาลต้าหลีรัชศกหยวนจิงปีที่17มีสมบัติลับในวังถูกขโมยไป
สมบัติลับนั้นคืออะไร
การที่สมบัติลับในวังหายไปไม่ใช่เรื่องเล็กนะ แต่ไม่ใช่แค่ข้า คนอื่นๆก็ไม่มีใครจดจำเรื่องนี้ได้เลย
จะไม่ได้อีกแล้วเหรอ ราชศกหยวนจิงปีที่17ยังเกิดเรื่องใหญ่เรื่องอื่นขึ้นอีกเหรอ
สมรภูมิด่านหลินยวน
ตามเข้ามา
ท่านจะบอกว่าคนผู้นี้อาศัยช่วงสมรภูมิด่านหลินยวนในขณะที่ต้าเฟิ่งเผชิญวิกฤตและเมืองหลวงไร้การป้องกันขโมยสมบัติลับไปเหรอ
ข้าก็ไม่รู้ว่าสองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันหรือไม่ บางทีอาจจะเป็นเพียงความบังเอิญแต่ว่าในตอนนั้นข้าเริ่มตระหนักว่า มีใครบางคนพยายามปิดบังเรื่องทั้งหมดนี้ ทำให้เอกสารของกรมขุนนางกลายเป็นช่องว่างโดยที่ไม่มีเหตุผลและไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยทำให้ไม่สามารถสืบค้นอะไรได้ทั้งหมดนี้บางทีอาจจะเกินกว่าที่ราชเลขาอย่างข้าจะจัดการได้ หากไม่ใช่เพราะว่าท่านเว่ยต้องการสืบสวนข้าขอเตือนเจ้า อย่าสืบลึกเกินไป
เบาะแสสืบมาถึงตรงนี้ก็ขาดตอนไปตัวตนของบุคคลนี้และสมบัติลับที่หายไปคืออะไรก็ยังไม่ชัดเจน
ในวังจะมีอะไรหายไปได้นะ แล้วก็บุคคลที่ไร้ชื่อคนนี้จะเป็นใครกันแน่ ชื่อทั้งหมดถูกลบออกไป ต่อให้จะเป็นข้อผิดพลาดในการเขียน แต่มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเอกสารทั้งหมดนี่ อ๋อ หรืออาจจะ มีใครบางคนใช้วิชาลับบางอย่างจงใจลบชื่อของบุคคลนี้ออกไป
เข้าใจแล้ว คนคนนี้ร่วมมือกับซูหาง ขโมยสมบัติลับในวัง จากนั้นเพื่อหลบหนีการตามล่า ในช่วงสมรภูมิด่านลินยวนเขาใช้วิชาบางอย่างเพื่อลบร่องรอยของตัวเอง ถ้าอย่างนั้น การค้นหาต้นตอของวิชานั้น หรือการหาว่าสมบัติลับนั้นคืออะไรเป็นกุญแจสำคัญของคดีนี้ แปลกมาก คนผู้ขโมยสมบัติลับไปแล้วและพยายามลบร่องรอยตัวเองอย่างถึงที่สุดและทำไมยังต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงที่จะถูกคนอื่นพบเจอ ทำลายซางปัวก่อนแล้วก็เอาเสินซูใส่เข้ามาในร่างฉัน ฉันก็เป็นแค่คนเคาะยามตัวเล็กๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เขาทำเลย เดี๋ยวก่อนนะ รู้ว่ามัน จะเกี่ยวข้องกัน
ในร่างท่านมีของสิ่งหนึ่ง ช่วยข้าหล่อเลี้ยงแขนขาดได้
ของอะไร
ข้ารู้เพียงว่าของสิ่งนั้นเดิมไม่ได้อยู่ในร่างท่าน แต่มีคนจงใจวางมันไว้ที่นี่
หรือว่า สมบัติลับในวังไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นบางสิ่งที่ใส่เข้าไปในร่างกายได้
หรือว่าไม่ต้องสืบต่อไปแล้ว ข้าได้รู้ว่าพ่อของข้าเป็นหรือตายก็สมความปรารถนาของข้าแล้วการสืบต่อไป ไม่มีความหมายมากนัก
นี่มันจะได้ยังไงกันเจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนสิเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำแน่นอน สุยชีอันจะว่าถูกไหม
หลายวันนี้ตอนกลางคืนข้านอนไม่หลับ ได้แต่แวะมาดูเจ้า ใจข้าจึงค่อยสงบลง
นี่ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ต้องกลัว
หรือว่าข้าจะคิดมากเกินไป <laughs> อืม เออ อ๋ออ๋อ มันกำลังหวาดกลัว
ใครนั่นน่ะ หยุดนะ คนของแดนสวรรค์
ข้าน้อยมีนามว่าตู้ขู่ ที่มาในครั้งนี้ต้องการจะพบหัวหน้าโหนหลวงของพวก
หัวหน้าโหนหลวงไม่ต้อนรับเจ้าต้าเฟิ่งก็ยิ่งไม่ต้อนรับเจ้าคนของแดนสวรรค์ใส่หัวกลับแดนสวรรค์ไปเถอะ
นี่คือวิธีการรับแขกของต้าเฟิงหรือ ที่ว่าการคนเคาะยาม ทำลายร้านเหล้า2 แห่งส่งผลกระทบต่อร้านค้า4 แห่งไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต2 คนนี้ ทำตามอำเภอใจ แต่ควบคุมได้อย่างเหมาะสม ดูไปแล้วฝีมือไม่น้อยหน้าไปกว่าเจ้าเลยนะ
ไม่น้อยหน้าแต่ตาข้าเขียวข้าขออนุญาตเพิ่มกำลังคนเพื่อตามล่าสองโจรนี้ทั้งเมืองไม่กี่ชั่วยามข้าจะ พ่อบุญธรรม
ธรรมลักษณ์วัชระเนตรฮีโร่